ครับ สวัสดีครับใจสวัสดีครับ สวัสดีต่อเนื่องเด้อครับเด้อต่อเนื่องนะครับเนาะ ต่อเนื่องให้พี่น้องเบิ่งเลยนะครับต่อเนื่องให้เบิ่งเลยนะครับถนนหนทางจากตัวเมืองขอนแก่นนี่แหละออกไปทางเมืองอุดรนะครับเนาะถนนมิตรภาพนะครับเนาะ อยากสิฮู้ว่า ถนนเส้นเนี่ย เกิดพี่น้องได้มีโอกาสได้เดินทางมาแม่นบ่ สิได้ฮู้ว่ามีหม่องใดซ่อมแซมแหน่หรือหม่องใดขยายแหน่หรือหม่องใดชำรุดทรุดโทรมแหน่เนาะเดี๋ยวไปเบิ่งครับไป ไปลุยเลยนะครับ โอ้ยแล่นเร็วแต่พี่น้อง อย่าแล่นเร็วหลายเขตนี่มันเขตควบคุมเลยครับเด้อ ควบคุม ควบคุมความเร็วไหมครับเพิ่นบ่ให้แล่นเกินแปดสิบเห็นบ่ แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเด้ แล้วจะมีใบขาวๆไปฮอดเฮียนเนี่ย <laughs> นะครับเอา การรักษากฎจราจรเด้อพี่น้อง นะครับเอาออกจากตัวเมืองขอนแก่นมานะครับเริ่มคลิปออกจากหน้ามหาลัยม หน้ามขขอนแก่นน่ะนะครับนะมหาลัยขอนแก่นนั่นน่ะ ออกมามุ่งหน้าไปทางเมืองอุดรนะครับนะถนนหมายเลขสองเนาะ นะครับ การถ่ายคลิปอ่าวันวันวันที่เจ็ดนะครับพี่น้องถ่ายคลิปวันที่เจ็ดพฤศจิกายนนะครับต่อเนื่องเลยนะครับเนาะ แต่ว่าสิปล่อยคลิปมื้อใดนะครับก็ค่อยติดตามนะครับเนาะ นะครับ พาไปชมถนนมิตรภาพ จากขอนแก่นมุ่งหน้าไปน้ำพองเนาะเอาฮอดหันเนาะเพราะหันยาวหลายมันสิ ไกลหลายมันสิยาวนะบ่อยากตัดต่อ Winya บ่อยากตัดต่อแบบ ปึ๊บหันปั๊บนี่แม่พี่น้องมัน มันบ่เห็นเป็นเรื่องเป็นราวแม่นบ่ คือเฮาเฮาเฮ็ดเกี่ยวกับถนนนี่ก็อยากให้ เอฟ ซี เพิ่นเห็น เห็นความเป็นไปมาของถนนนะครับเนาะ แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับที่ คอมเมนต์เข้ามานะครับบ่ว่าสิเป็นน้ำท่วมบ่เป็นน้ำเนาะหลายน้ำน้อยน้ำหลาย นะครับก็ติดตามคลิป Winya นี่แหละ นะครับก็สิพาไป เที่ยวหลายๆหม่องก็สิ ไปได้หลายสไตล์นะครับ Winya บ่ บ่มีหลักๆ <laughs> นะบ่เฮ็ดหลักๆดอกครับบ่เฮ็ดแบบ อ่ายืนรัดเท่าใดดอกนะครับก็ส่วนมากสิเป็นถนนซะส่วนมาก นะครับ เพราะว่ามันมันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับพี่น้องสิเดินทางแม่นบ่ แต่พี่น้องเดินทางนี่ถนนสำคัญเด้ จากอำเภอนั้นไปอำเภอนี้จังหวัดนั้นไปจังหวัดนี้จังซี่แม่นบ่ครับเกิดมีการก่อสร้างมีการขยายถนนจังซี่ อนุญาตถ่ายแล้วพี่น้องก็สิระมัดระวังอะเนาะได้คิดเนาะ ครับ ออกมาแล้วเด้อครับออกมาเชื่อมถนนเลี่ยงเมืองแล้วมาหาดฮอดลานดูโฮมแล้ว นะครับ ตรงโรงอวน โรงอวนเดชานี่แหละพี่น้องกันกันเคยมากันสินั่นเนาะเนี่ยโรงอวนเดชานี่ Winya ตั้งแต่แป๊เป็นบ่าวหน่อย โรงอวนนี่ก็ยังอยู่สภาพ นะครับก็ยังเป็น โรงอวนอยู่เหมือนเดิมนะครับเนาะ นั่นแหละพี่น้องพี่น้องบางท่านสิว่าโอ้ยไปตั้งแต่โดนแล้ว พี่น้องก็สิว่าโอ้โรงอวนเดชาเป็นจังไดเนาะก็สิว่าเนาะก็อยากรู้จักนำ ก็ได้เห็นแล้วล่ะพี่น้องเนาะ อืม ครับ ถนนก็เจ้าเฮ็ดใหม่นะครับมันก็กว้างขวางเนาะ ถนนนี่มึงดู ไทยวัสดุออกมาบ่นี่ เป็นมีคู่ขนานแล้วพี่น้อง ตอนนี้มีคู่ขนานแล่นแล้วเด้อฟังไปว่าสองฝั่งเลยนะครับเด้อคู่ขนานสองฝั่งเลยนะครับ เนี่ย อ่าพอเฮาสิเข้าไปซื้อของในวัสดุต่างๆในร้านต่างๆพี่น้องต้องออกคู่ขนานเด้อสิมาแล่นเลนกลางบ่ได้เด้ บ่มีหม่องออกเด้ครับ <laughs> ต้องออกคู่ขนานนะครับเด้อต้องออกคู่ขนานเนาะ แล่นคู่ขนานเอาครับ Winya พาเที่ยวกะ ก็สิแล่นถนนเลนกลางเพราะมาถ่ายทำ มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งถนนหนทาง เห็นบ่ครับ ช่วงนี้ถนนเสร็จแล้วออกจากเมืองขอนแก่นมาเลยเอ้ย เลี่ยม งามแล้วพี่น้องงามแล้ว นะครับ ถนนงามแล้วงามแล้วนะครับอยู่ในเขตตำบลสำราญนะครับ เทศบาลตำบลสำราญเด้อตอนนี้นะครับ ออกจากตัวเมืองขอนแก่นออกมา ก็เป็นเขตเทศบาลตำบลสำราญแล้วนะครับช่วงนี้เนาะ นะครับ Winya กะ บ่อยากเว้าหลายดอกบางเที่ยเนาะย้านพี่น้องรำคาญ แต่มันก็ ต้องอธิบายเนาะบางที ขับรถฮอดไสแล้วจั่งซั้นซี้เนาะ นะครับ ครับนี่เขตตำบลสำราญนะครับ ที่ เนี่ยสะพานลอยก็จะก็แล้วเด้อนะครับ ไปมาหาสู่กันแล้วนะครับนี่สะพานลอยก็เสร็จเรียบร้อยบริบูรณ์แล้วนะครับเนาะ งามเลยนะครับงามสวยงามแล้วนะครับ พี่น้อง ช่วงเทศกาลปีใหม่แต่พี่น้องได้มาเที่ยวบ้านเกิดเมืองนอนหรือ อ่าพี่น้องทางไกลต่างจังหวัดมาเขามาเที่ยวเมืองขอนแก่น นะครับก็สิเห็นถนนหนทาง ลักษณะแบบนี้ นะครับ ถนนหนทาง ขอนแก่นก็สวยงามขนาดนี้แล้วนะครับสวยงามเลย นะครับ บ่ได้แล่นสวนทางคือเก่าเด้อครับเด้อเลนใครเลนมัน เลนออกจากขอนแก่นก็เลนออก เลนเข้าเมืองขอนแก่นก็เข้าเมืองขอนแก่นนะครับเนาะ ต่างคนต่างเลนไปเลยนะครับเอา ไปคอยติดตามดูถนนจากเมืองขอนแก่นไปอำเภอน้ำพองนี่ นะครับ เป็นจังใด นะครับมีซ่อมแซมบ่มีการขยายบ่ มีหยังกีดขวางจราจรบ่นะครับ ตรงเทศบาลสำราญนะครับตรงนั้นคอนกรีตนะครับเทคอนกรีตอย่างดี เป็นคู่ขนานอย่างดี พ่อหลุดจาก หน้าวัดหลวงพ่อกล้วยนี่แหละครับเป็นถนนลาดยางเห็นป่ะพี่น้อง ดำปื๊ดๆเลยนะครับเนี่ยถนนลาดยาง ก็เป็นถนนสองเลน สามกเลนจอดนั่นแหละพี่น้องความเร็วอยู่ที่เก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเด้อ ตอนนี้เขาเจ้าเฮ็ดหม่องจอดรถพักรถเด้นั่น ท่านพี่น้องมาเมื่อยๆก็จอดได้ครับเนี่ย จอดพักผ่อนเข้าห้องน้ำห้องใน เด้อเข้าห้องน้ำห้องในนอนพักผ่อนได้พุ่นละ นะครับ ดีเลยล่ะพี่น้องเขาเจ้าเฮ็ดดีมากเลย นะครับ เอา Winya สิบ่ถ่ายคลิปเออ ว่างหันเห็นเห็นถนน เป็นหลุมนิดๆนะครับมันเป็นหลุมอหย่างเนาะ มันคือกระเทาะออกแบบนั้นนะครับ Winya เห็นว่างหันนะครับเนาะ อยู่เลนซ้ายสุดนะครับเด้ออยู่เลนซ้ายสุด Winya เห็นเป็นหลุม จอกบอกอยู่ว่างหันนะครับ ครับมอเตอร์ไซค์ก็ให้ระมัดระวังเด้อ ขับมาเร็วหลุมซ้ำนั่นตก อาจจะเสียหลักได้นะครับเนาะรถยนต์ก็สิบ่เป็นหยัง มาเร็วก็สิบ่แน่นะครับ เลนซ้ายนะครับพี่น้อง ให้สังเกตเลนซ้ายที่ Winya แลนอยู่ตอนนี้เห็นบ่นี่นี่นี่ ครับเพราะว่า รถใหญ่แลนหลายพี่น้องรถใหญ่ก็สิแลนหลาย อาจสิเป็นหลุมเป็นร่องจักหน่อยเด้อครับเด้อ นะครับพอเลนขวานี่บ่เป็นหยัง จิ๋วหลิวเลยล่ะนะครับ สบายบือเลยเอาเดี๋ยวไปลองลองเล่นขวาเบิ่ง ย่าสิแลเล่นขวาพี่น้องเบิ่งเอา นี่ครับ เลนซ้ายนะครับพี่น้องเนาะ ก็มีชำรุดนะครับชำรุดคือคือรถใหญ่นี่นี่ เห็นเห็นหลายที่มองอยู่นะครับเนาะ แต่ว่าบ่มีการขยายถนน นะครับเนี่ยเลนขวาสุดเนี่ยรถใหญ่เพิ่นแล่นเนาะ เนี่ยนี่เลนขวาสุดบ่เป็นหยังครับเลี่ยมเลย แต่เลนซ้ายนี่ หลุมหลายจักหน่อยบ่แม่นหลุมนะครับเป็น คือรถอาจสิ แล่นดูๆเนาะรถใหญ่ๆแล่นดูๆอาจสิชำรุดเนาะ ครับก็บ่ว่ากันล่ะพี่น้อง ธรรมดาของรถเนาะ ถนนหนทางบ่ว่ากันอยู่ไสก็ได้ ขนาดบ้านนอกบ้าน Winya เอง ขี่แหน่แท้ๆก็ยังเป็นหลุมเป็นบ่อจนแล่น <laughs> แล่นสิบ่ได้พุ่นล่ะนะครับ เป็นหลุมเป็นบ่อเบิดตลอด เห็นบ่ถนนเลนเข้าก็เลนเข้ามาพุ่น เลนเข้าไปก็เลนเข้าไป นะครับ เลนเข้าออกก็ออกนะครับสะดวกสบายพี่น้องถนนทางสะดวกสบายเลย นะครับ นี่เห็นบ่พี่น้องรถใหญ่เพิ่นแล่นเนาะค่ะบ่ว่ากันล่ะถนนหนทางก็ มันโดนแล่นคู่มือเนาะโดนโดนแล่นคู่มือใส่งานคู่มือรถใหญ่ๆเห็นบ่ นะครับเลนซ้ายนะครับพี่น้องฝาก ฝากถึง เอฟ ซี นะฮะที่ใช้รถถนนนะครับ ถนนมิตรภาพช่วงออกจากเมืองขอนแก่นมุ่งหน้าไปทางเมืองอุดรเด้อ ถนนเลนซ้ายอาจสิบ่ดีปานใดนะครับเป็นหลุมเป็นบ่อจักหน่อย เป็นน่ะเป็นคลื่นๆไหมครับเป็นคลื่นๆแล้วก็ หม่องยุบหม่องบ่ยุบจังซี่ไหมครับเพราะว่า รถมันใส่หลายเนาะรถใหญ่แล่นนำเนาะ ครับก็บ่ว่ากันพี่น้อง เฮารถน้อย เลนเลนขวากะ กะเบิ่งรถหลังนำเนาะหันรถหลังแล่นหลายเฮากะ แล่นเลนซ้ายเข้าไปให้เจ้าแซงไปก่อนเนาะ แต่เฮากลับมาแล่นเลนขวาใหม่ก็ได้นะครับเนาะสำหรับรถแซง เนี่ย Winya กดเลนขวามานี่เจ็บเลย นะครับบ่อยู่เลนซ้าย นะครับ อยากให้พี่น้องเห็นนะครับเนี่ยนิ่งเลยพี่น้องนิ่งเลยเลนขวานี่ นะครับนี่เลนขวานิ่งเลย นะครับเดี๋ยวเลยประปาส่วนวิภาค ไปก็แล่นเลนซ้ายพี่น้องเบิ่งว่าเป็นจังไดเนาะ เบิ่งครับ พอรถรถซ้ายรถเลนขวาเพิ่นมาเร็วเนาะ อ่ะ ไปเบิ่งพี่น้องแล่นเลนซ้ายเนาะเอานี่ นี่เห็นบ่พี่น้องเนี่ยเลนซ้าย หลุม มันมันบ่แม่นหลุมนะครับมันมันเป็นอ่า เป็นคลื่นแม่นบ่พอรถใหญ่มันแล่นแม่นบ่ รถใหญ่แล่นก็เลยเป็นคลื่นแม่ครับ เนาะ เอาแซงเพิ่นไปนะครับเพิ่นแล่นช้ารถอาจจะ รถแรลลี่คือยังไงบุนะครับนะ อ่ะไปแล่นเลนซ้ายพี่น้องเบิ่ง เลนขวาชั่วนี่เห็นบ่ครับถึงดำๆนี่สิเห็นบ่ เออนะครับ Winya ว่าเพราะว่ารถใหญ่ รถน้ำหนักมีมาแล่นเนาะอาจสิ เป็นหลุมเป็นบ่อจักหน่อยเนาะ นี่นี่นี่โดดรถ Winya ดูเลยดินบึงบึงบึงเลยนี่นี่ หูเลยนะครับ ก็ฝากฮอดพี่น้องนะครับฝากฮอดพี่น้องฝากฮอด เอฟ ซี ผู้บนใส่รถใส่ถนนมิตรภาพช่วงออกจากเมืองขอนแก่นออกมามุ่งหน้าไปทางอุดรธานีเนาะ ถนนเลนซ้ายสุดเด้อ นะครับ เลนซ้ายสุดนะครับเลนเลนซ้ายเฮานี่ล่ะ เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับเป็นคลื่นคลื่นนะ นะครับเป็นคลื่นคลื่นตึกตักตึกตักตึกตักนะครับ ให้ระวังนิดนึงนะครับจะใส่ความเร็วมากเกินไป นะครับให้พอประมาณนะครับ แต่เลนขวาบ่เป็นหยังพี่น้องแซงได้เลยเห็นปะคือรถเก๋งคันดำไปได้อ้าวเลย นะครับเอาไปแล่นที่เบิ้งพี่น้องเลนขวา นี่เอาขับมาเรียนเลนขวาด้วยครับบัน เนี่ย นิ่งเลยพี่น้อง ฟิวเลยนะครับ แต่ว่าบ่มีงานก่อสร้างให้เห็นเลยนะครับ งานก่อสร้างหรืองานซ่อมถนนนี่บ่บ่มีเลยนะครับ ไม่เห็นเลยนะครับบ่เห็นเลยนะครับ นี่ Winya เลยเล่นขวาเล่นอาดลาดเลย อาดลาดอาดลาดยาวอาดลาดเลยนี่นะครับเห็นไหม เอาแล้วเล่นซ้ายบ้างเดี๋ยวเขาจะสิว่าเอา นะครับ นี่นะครับ ความเป็นไปเป็นมา Winya พาเที่ยว บ่แม่นเที่ยว มวลเฮฮาปาร์ตี้นะครับเที่ยวแบบแบบมีประโยชน์นำ ก็บอกข่าวสาร ถนนหนทางให้พี่น้องทราบนำนะครับนะ เกิดพี่น้อง ได้เดินทางนะครับ ก็ดีเลยค่ะ ออกจากอ่า นี่มาดีไหมครับ คุณอ่ะความเร็วอะไรแล่นสบายเลยพี่น้อง ความเร็วอะไรชิบเลยนะครับ อืม ใส่ความเร็วได้สบายเลยนะครับนะ เนี่ยเห็นว่าสังเกตรถเลนขวามาครับแล่น ชิวชิวเลยนะ ไอ้บ้านซ้ำจานไหมครับตรงบ้านซ้ำจานมานี่ไหมดีไหมครับถนนเจี๊ยบเลยไหม นะครับเนี่ย ลาดยางใหม่ๆอยู่ อืม นะครับมีคุกคักแน่ช่วง ช่วงตรงที่เลย เทศบาลสำราญออกมาหน่อยหนึ่งนะครับเล่นสายสุดเด้อเล่นสายสุด นะครับ ว่า เลยบ้านซ้ำจานออกมาเนี่ยโอ้ยถนนเรียบเลย เขตม่วงหวานมานี่แหละครับเขตตำบลม่วงหวานมานี่แหละ ถนนดีเลยนะครับ รถนี่เบ้ยแล่นได้เพื่อ อา Winya ก็แล่นแปดสิบ ผู้เจ้าแซงเข้าปานนั้นก็ บ่ต่ำก็ร้อยละไปเนาะ ใส่ความเร็วได้นะครับ กะ ก็พิจารณานะครับเราขับรถเท่ากับพิจารณาดูนะขับรถเท่ากับ พยายาม เบิ่งนะครับมันตรงไหนมีหลุมมีบ่อสิ ยามกลางเว้นเฮาก็สิแนมเห็นไกลระยะทางไกล ยามกลางคืนนี่อาจสิบ่ชัดเด้พี่น้องขับรถยามคืนนี่ระยะมองบ่ได้ไกลมากนะพี่น้อง ได้ประมาณสิบเมตรนี่ก็ถือว่าเก่งนะ นะครับ ไฟสาดไปฮอดซ้ำใดก็ได้เบิ่งซ้ำนั้นล่ะ นะครับขับรถยามคืนนี่บางคนก็มัก ว่ามันขับง่ายมันเย็นสบายเนาะขับรถเย็นสบายนะ ดีตลอดนะครับเขา อ่า เขตเทศบาลม่วงหวานแล้วนะครับเทศบาลม่วงหวานแล้วเด้อนี่ เทียบนะครับถนนหนทางบริเวณนี้สวย เปรียบนะครับแลนบ่มีสะดุดเลยพี่น้องปิ้วเลยนี่เบิ่งกล้อง Winya ได้เลยนี่ บ่มีสะดุดตึกตักเลยยาวอาลาดอาลาดเลยนะครับ เนี่ย สวยงามเลยนะครับ เปรียบเลยอ่ะเราลองแลนเล่นใส่พี่น้องเบิ่ง นี่ นะครับ การเล่นซ้ายอาจสิมีหน่อยนึง มีมีความรู้สึกสะดุดสะดุด นะครับสะดุดตึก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 ล้อเฮาแหมมันก็เป็นไปได้อยู่เพราะรถรถใหญ่เขาเจ้าแล่นนะ แล่นซ้ำๆซ้ำๆอยู่จั่งซี้แหมพี่น้อง แล่นซ้ำกันไปกันซ้ำกันมาแม่นบ่เหยียบฮอยเก่ากันอยู่บ่เซา <laughs> เหยียบฮอยเก่ากันอยู่บ่เซามันก็ สิเหลือหรือแม่นบ่พี่น้องมันก็ชำรุดทรุดโทรมได้คือกันน่ะ แม่นบ่ครับ อืม นะครับ Winya บ่ตัดคลิปเด้อชมยาวๆเลยให้พี่น้อง เห็นนำกันไหมครับ ก็คือ นักสำรวจเนี่ยนี่ นะครับ Winya สิ นักสำรวจเส้นทางนะครับนักสำรวจเส้นทาง ให้พี่น้องเบิ่ง ถนนมิตรภาพหมายเลขทางหลวงหมายเลขสิบสองนะครับ หมายเลขสิบสองนะ ก็แล่นออกจากขอนแก่นออกมามุ่งหน้าไปทางเมืองอุดรแต่ Winya สิเอา อ่าหน้าเทศกาลเอ่อหน้าหน้าเทศบาลม่วงหวานพ่อเนาะ ทางแยกเข้าเขื่อนอุบลรัตน์นั่นน่ะเนาะพอบ้าน Winya อยู่เขื่อนอุบลรัตน์ก็สิเลี้ยวไปหันเลยนะครับเนาะ ก็สิ อ่า ถ่ายจากทางแยกเขื่อนอุบลรัตน์เข้าไปเขื่อนอุบลรัตน์ ก็ได้นะครับทางนั้นนำเนาะ นะครับ นี่เห็นไหมครับสวยงามพี่น้อง ชิวๆถนนชิวๆ แล่นได้ชัวร์ๆ เห็นว่าถนนดีอย่าเหยียบเร็วเลยเด้อสาธุ สาธุสาธุสาธุวัดคำหัวช้างนะครับพี่น้องสาธุสาธุ เดินทางปลอดภัยนะ วัดคำหัวช้างนะพี่น้องพี่ย่าผ่านวัดคำหัวช้างมาเนาะ ก็เลย อนุโมทนาสาธุนำเพิ่นเนาะเฮาเดินทางไปไสกะ ภาวนาเดินทางปลอดภัยนะครับ กะ เอฟ ซี เดินทาง ไปไสมาไสคือกันหั่นชมคลิป Winya อยู่กะขอให้เดินทางปลอดภัย นะครับ โอ้ยหนทางดีคักให้พี่น้อง บ่มีสะดุดให้เห็นเลยเบิ่งดู โอ้ย เอาแล้วเล่นซ้าย เล่นขวาแน่ซ้ายแน่ Winya ขับขวาแน่ซ้ายแน่พี่น้อง รถข้างหลังเห็นว่าสิโอ้บักห่ามันเมาบ่สิว่า <laughs> นะครับ ก็จังซี่ล่ะพี่น้อง เฮาขับรถเนาะ เฮาก็มีขวาแน่แซงแน่ ซ้ายแน่ นะครับ เอานี่แหละครับเข้าเขต บ้านคำเกียนคูนแล้วนะครับบ้านคำเกียนคูน นะครับทางแยกเขาคือโบราณอยู่ข้างหน้าเฮานี่ล่ะเอา Winya ก็สิ จบคลิปอยู่แถวทางแยกเขื่อนนะครับเด้อเพราะว่า Winya สิเข้าไปบ้านเลยนะครับเนาะ ไปเสียหญ้ามันบ่แม่นหญ้าเลย หญ้ามันกำลังงาม มันงามโพดมันสิบ่งามนะครับเนาะนี่เห็นบ่ครับ แยกเขื่อนบุรัตน์อยู่ข้างหน้าเฮานี่เห็นบ่ไฟแดงอยู่ข้างหน้านี่ เห็นบ่นะครับเนาะ นี่ นี่ แยกเข้าเขื่อนอุบลรัตน์เนี่ย Winya สิเข้าซ้ายเปิดไฟเลี้ยวเนาะ นะครับพี่น้อง นี่ละ Winya ค่ะสิเลี้ยวเข้าไปเขื่อนอุบลรัตน์นี่ละ บ่ไปฮอดพุ่นนะครับพี่น้องเนาะ ก็คลิปวังหันกะคลิปนี้ก็คือ พา เอฟ ซี มาชมถนนมิตรภาพช่วงขอนแก่น มามุ่งหน้ามา อำเภอน้ำพองนะมาน้ำพองหรือคือเขตม่วงหวานเท่านี้แหละนะครับเนาะ ครับ Winya ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับเนาะ ที่มาคอมเมนต์หรือมาชม นะครับก็กดคอมเมนต์นะครับ ให้ถ้า เอฟ ซี อยากให้ Winya ไปไปติดตามถนนเส้นใดก็ลองคอมเมนต์เข้ามาในคลิปนะครับนะ ให้ไปติดตามถนนเส้นใดเส้นใดสินะครับถ้ามันบ่ไกลก็ Winya สิแล่นไปไปได้ก็สิไปนะครับถ้ามันระยะไกลมันยาวก็สิ ใส่เวลานะครับช่วงสิเกี่ยวข้าวนำทึกเสียหยามันนำโอ้โหย นะครับ <laughs> เอาสู่กันต่อไปครับพี่น้องคลิปนี้จะมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ คลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปหน้าเฮาไปติดตามเบิ่งถนน เขาเขื่อนอุบลรัตน์ ไปฮอด บ่ฮอดเขื่อนฮอดบ้าน Winya ก็ได้นะครับเนาะ ไปเบิ่งนำกันว่าเป็นจังไดมีการซ่อมแซมบ่ถนนเป็นจังไดแน่ช่วงนี้รถอ้อย กำลังแล่นนะครับกำลังสิเตาตัดอ้อยรถอ้อยหลายบ่รถหยังหลายบ่รถมันหลายบ่สิคอยไปเบิ่งนะครับเนาะ คลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ